เรียนนอนโม่กับมันพร้อมได้รับการตรวจแล้วครับ
เมื่อคืนเคยรายงานการเข้าฐานไหม ใครเป็นนายหมู่ที่หนึ่ง ใครเป็นนายหมู่ที่หนึ่ง แล้วทำไมถึงยืนแถวแนวนอน หมู่หนึ่งยกมือ หมู่หนึ่งยกมือ สองยกมือ สามแล้วคุณล่ะ
สองหนึ่งครับ
กองหนึ่ง อ่ะ
ด้านมือ
ได้ ยืนท่าตรงยืนให้สนิทยืนให้ดี กองตรง วันที่ยหัด มือลง ก้าวหน้าหนึ่งก้าว วันที่ยหัด รายงานลูกเสือบ้านหลังสีเขียว พร้อมที่จะได้รับการตรวจแล้วครับ
รายงานลูกเสือบ้านสีเขียวพร้อมที่จะได้รับการตรวจแล้วครับ
มือลง ถอยหลังกลับ วันที่ยหัด มือลง จำไว้ นะครับเช้าวันนี้ผู้อำนวยการฝึกส่งสายตรวจมาทำการตรวจเยี่ยม เยี่ยมเยียนพี่น้องลูกเสือทั้งสี่หลังครับว่ามีสิ่งใดที่จะให้สายตรวจได้ช่วยเหลือหรือแก้ไขนะครับในการตรวจก็จะประเมิน